สวัสดีครับ เป็นไงครับท่านผู้ชมแฟนบอลชาวไทยจบไปหมาดหมาดเปียกเปียก แฉะแฉะชื้นชื้นนะครับเมื่อสักครู่นี้ บูกิจจาริวนะครับโอ้โหบรรยากาศกองเชียร์ของชาวเสือเหลืองต้องยอมรับนะครับว่าเสียงเพลงการปลุกเร้า นะครับสนุกสนานกระหึ่มคึกคักเร้าใจ นะครับก็น่าจะเป็นในสไตล์ของ แบบคล้ายๆบอลอังกฤษนะครับก็ต้องบอกว่าเขาเป็นเครือจักรภพอังกฤษนะฮะ ก็มีสไตล์การเชียร์บอล ที่มันนะครับ ก็อยากให้กองเชียร์ชาวไทยเนี่ย ไม่อยากจะบอกว่าลอกเลียน คือวิธีการนำเพลง อะไรที่มันมันที่มันกระหึ่ม แล้วมันสนุกสนานมันเป็นบรรยากาศที่บุกิจจาริวเนี่ย เอามานะครับประยุกต์ใช้กับทีมชาติไทยนะครับ อ่ะขณะเดียวกันครับก็พูดถึงเกมวันนี้กันดีกว่านะครับวันนี้ก็ การวางตัวผู้เล่น ก็จะมีพีรดล ฉ่ำรัศมีออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับแทนอดิศักดิ์ไกรสอนแค่นั้นแหละครับนะฮะ ส่วน ฟอร์มการเล่นวันนี้เนี่ยหลังจากเราเล่นเสียประตูไปก่อนนะครับอย่างรวดเร็วนะฮะ ก็คือนาทีที่11นะครับ ซารูนาซิมนะครับแกโยนนะครับข้ามไปนู่นเลยครับนะฮะแล้วก็ คุณไฟนอลฮาริมครับตวัดยิงด้วยเท้าขวานะครับงานนี้ครับก็ถือว่าโชคร้ายนิดนึงครับเพราะว่ากิติพงษ์ภูแถวเชือกนะครับออกมาแต่ว่ามันลอดดรากนะฮะลอดขานะครับแม่ก็ถือว่า น่าเสียดายทีเดียวก็จากนั้นเราเล่นเกือบจะตีเสมอได้หลายครั้งนะครับเกมรุกวันนี้ดีกว่าที่คิดนะครับโดยเฉพาะแนวรุกด้านซ้ายครับบดินทร์ผาลาสันสลักษณ์นะครับแม่แล้วก็ที่โดดเด่นที่สุดก็คงเป็น อุ้มธีรทรบุญมาทันนะครับแม่ ก็เอกนิษฐ์ปัญญาด้านขวานี่ก็เด่นนะครับแต่ว่ายัง เหมือนครึ่งแรกนี่ยังลนๆนิดหนึ่งนะครับ การโยนการอะไรเนี่ย คือจริงๆของเรามีจังหวะเลี้ยงกินตัวบดินทร์ผาลาหรือสันสลักษณ์นะครับแต่ว่า ไม่กล้าเลี้ยงนะครับในครึ่งแรกนะฮะจะโยนอย่างเดียวนะครับก็บล็อกได้นะครับพอครึ่งหลังเนี่ยคงจะมีการแก้เกมนะครับกล้าลากกล้าตัด เข้ากลางนะฮะออกริมเส้นแล้วก็เริ่มมีประสิทธิภาพนะครับ อย่างไรก็ตามครับโอ้โหนาทีที่56นี่ถ้าเราดูโดนประตูที่2เข้าไปเนี่ยนะครับ
หยอดเข้าไปแล้ว
จบฉากเลยนะฮะเพราะว่าลูกนั้นเนี่ย
โดนล็อกเนี่ยครับ มันก็ดูตันครับดูครับ
แม่คุณกิติพงศ์ภูแถวเชือกออกมาชกบอลไม่โดนนะครับ
ดู ชก
นะฮะ
ไม่โดนครับแล้วก็
แล้วก็บอลหม่งย้อยเข้าไปแต่ว่า
น่าจะ
คุณคิมแดยองนะฮะ
โดน
แม่
ด้านหลังนะ
ปรึกษาหลายรอบ
ใช่ครับ
ตัดสินใจไม่ให้ประตูเพราะว่ามีจังหวะฟาวล์นะครับเสียงโห่
เหมือนจะโดนหลังโดนหลังต่ำด้วยซ้ำไป นี่ครับศีรษะครับ
โดนตัน
ดังลั่นเลยครับคนไทยถูกใจครับนะฮะ แม่แต่ว่าที่เราหงุดหงิดหัวใจนะครับก็คือ มีจังหวะน่าจะได้ จุดโทษนะครับเราก็ไม่ได้นะฮะ แล้วก็มีลูกหนึ่งเอกนิษฐ์ปัญญาได้จากสันสลักไหประโคน นะครับยิงไปติดผู้รักษาประตูนะฮะแม่ นะก็ เรา แพ้ไป 0-1 นะครับก็ยัง ลบคุณลุงถันเรียกปู่ถันเดี๋ยวไม่หาโดนด่าอีกนะครับ คุณพรรษาหิวิบูลย์นี่ก็แตกนะฮะ ก็ มีโอกาสเยอะเลยครับบอลไทย แล้วก็รูปเกมถือว่าทำได้ดีทีเดียวเชียวนะครับสรุปหลงจ้งนะครับก่อนเราจะไปเตะวันอังคารที่10ซึ่งหลี่หมิงจะนำทัพจับศึกพาแฟนบอลไปดูเนี่ย วันนี้หลี่หมิงเนี่ย ไม่เห็น บอลไทยเล่นดีอย่างนี้มาก่อนใน AFF นะครับนะที่ผ่านมาเล่นไม่ค่อยจะดีนะครับ นะก็เหมือนที่บอกอ่ะมันเป็นเกมแบบเขาเรียกอะไร เวลาเล่นเนี่ยนะมันเป็นทัวร์นาเมนต์ก็อาจจะไม่เร่งไม่อะไรแต่วันนี้เล่นยอดเยี่ยมมากเลยวันนี้นะครับเราเนี่ยสถิติออกมาละหลังจากหมดเวลาเนี่ยครับ เราเนี่ยครองเกมได้ถึง 70% นะฮะ เยอะมากทีเดียวเชียวนะครับแล้วก็นะครับมันทำไมหมุนไปหมุนมา บุกโจมตีได้เยอะมีโอกาสได้แยะกว่าตามที่หลี่หมิงดูครับพาสบอลอะไรต่างๆนานานะครับ อย่างไรก็ตามวันที่เราจะกลับมาเล่นนะครับที่ ธรรมศาสตร์สเตเดียม นะฮะหรือสนามธรรมศาสตร์รังสิตนะครับในเวลาทุ่มครึ่ง ในวันอังคารนี้นะครับมันก็จะแตกต่างกันนะเพราะว่ามาเลเซียจะต้อง แพ็กเกมนะครับเกมรับแล้วก็โต้กลับนะฮะ เรานี่จะเจาะอย่างไร นะครับหลี่หมิงก็คิดแบบตามภาษาดาวยิงบอลพลาสติกนะครับไม่ได้เรียนโค้ด A license Z license นะฮะ ก็ คือ เรามีจุดเด่นก็คือริมเส้นเนี่ยต้องกล้าลากกล้ากระชาก นะครับ มีเจาะสั้นสลับยาวลูกโด่งลูกอะไรเนี่ยนะฮะใช้ความเร็วอะไรต่างๆนานาวันนี้ทำได้ดีทีเดียวเชียวนะครับแต่ปิดสกอร์ไม่ได้ใจเย็นๆ hard evening นะครับค่อยๆนวดนวดนวด มัสจีนะฮะมัสจี massage สินะครับแต่ไม่มี bath นะครับคืออาบน้ำไปด้วยไม่เอานะฮะเพราะรำคาญเหลือเกินครับเดี๋ยวเรียกไปนั่งตรงนู้นเดี๋ยวเรียกไปอยู่ตรงนี้นะครับแม่งงนะฮะอ่ะก็เสียงเชียร์ของคนไทยนะครับ แล้วก็ หวังว่า จะมีโชคช่วยนะครับให้กับเรานะครับ นะอย่างน้อยไม่ต้องยิงจุดโทษนะยิงจุดโทษเสียวยิงให้ได้สักประตูแรกมาก่อนแล้วก็ประตูที่สอง ปองแปงปองแปงจะตามมานะครับชนะให้ขาดลอยอย่าทำให้หวาดเสียวลูกเดียวนี่มันเสียวนะเพราะว่าเล่น มีประตูทีมเยือนถ้าเขายิงได้หนึ่งประตูเนี่ยเราต้องยิง3เลยนะเนี่ยโอ้โห แต่ทำได้ไทยแลนด์สู้สู้ไทยแลนด์สู้สู้นะครับเชียร์กันด่าก็ด่าไปนะครับแต่หลีหมิงและกองเชียร์ชาวไทยเชียร์นะครับ เราสู้ได้นะครับเล่นได้ดีเลยครับวันนี้ต้องให้เครดิตว่านักเตะไทยตั้งแต่ดู AFF ทัวร์นาเมนต์รอบแรกมาจนถึงรอบนี้เนี่ย เล่นได้ดีมากถ้าเล่นได้ระดับอย่างนี้นะครับ ชนะแน่นอนนะครับเข้ารอบชิง แล้วถ้าเข้ารอบชิงดีไม่ดีนะถ้าชิงกับเวียดนามนะเดี๋ยวรีหมิงยั่วขึ้นมาจะพาบุกฮานอยนะฮะแม่ เอาที่ธรรมศาสตร์รังสิตวันที่10นี้ก่อนแล้วกันนะครับ เป็นกำลังใจให้กับบอลไทยขอบคุณนักเตะไทยทุกคนนะครับที่ทุ่มเทและก็กองเชียร์ชาวไทยที่ มาเลเซียบุกิจจาริวเข้าไปชมเชียร์ให้กำลังใจแล้วก็เชียร์ทางการถ่ายทอดสดนักพากย์นี่เยี่ยมเลย <laughs> ปูนปูน ชักกระเฉก กดไลค์กดแชร์ด้วยเยอะๆนะครับ